จาก เอ็น อี ซี Billionaire วันนี้จะมาขอเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกได้เชิญ visitor เข้าร่วมประชุมกับเรา เพื่อที่จะเปิดโอกาสทางด้านธุรกิจ เพื่อที่จะสร้าง connection ให้มากขึ้น และที่สำคัญเลย เพื่อที่จะมาเติมเต็มพลังใน Power Team กับเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น การที่เราเองมีลูกค้าคนเดียวกัน แต่มีสินค้าหลากหลายอาชีพ นั่นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบการในยุคนี้สมัยนี้ การที่เราเองติดต่อสื่อสารกับคนหลายคนหลากหลายอาชีพ เดี๋ยวนี้มันไม่สะดวกเลย เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเชิญ visitor เข้ามา เพื่อที่เขาจะได้รับโอกาสดีๆกลับไป แล้วเราจะเชิญใครบ้างล่ะ ใครก็ได้ครับที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์คู่ค้าเรา เพื่อนสนิท เพื่อนนักธุรกิจ ชมรมพพอโรตารี่ไลออน หรือแม้กระทั่งศิษย์เก่าต่างๆ เราก็สามารถที่จะเชิญเขาเข้ามาได้ แล้วเราจะมีแนวทางในการเชิญอย่างไร เพื่อที่จะทำให้เขาเองเนี่ยตัดสินใจเข้ามาร่วมประชุมกับเรา ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเสนอความช่วยเหลือ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตไปได้ สิ่งแรกเลยในโครงสร้างนั้นก็คือ grip อันแรกเลยคือ G Growth เราจะต้องถามก่อนว่าธุรกิจของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณกำลังมองหาลูกค้าเจ้าใหม่ไหม และที่สำคัญเลยธุรกิจของคุณตอนนี้มีปัญหาและมีอุปสรรคอะไรอย่างไรบ้าง กำลังจะมองหาซัพพลายเออร์อะไรมาเติมเต็มในกระบวนการผลิตบ้าง อันดับที่สองคือ referral ก็คือมีใครสามารถที่จะลดต้นทุน และก็ต่อยอดโอกาสทางด้านธุรกิจให้กับคุณบ้าง เราก็ต้องสอบถามเขา เมื่อเขาตอบมาแล้ว เราเองก็ทำการเชื่อมโยงโอกาสทางด้านธุรกิจให้กับเขา อันดับต่อมาคือ I introduce ก็คือการแนะนำผมมีเพื่อนผู้ประกอบการรวมตัวกันร่วม ห้าสิบ กว่ากิจการ วันนั้นเราจะมาแลกเปลี่ยนและแบ่งปันโอกาสทางด้านธุรกิจให้กัน เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีเลย ถ้าเกิดพี่เข้ามาพี่สามารถที่จะมาช่วยเติมเต็มในส่วนที่กลุ่มเรากำลังมองหาพอดีเลย และลำดับสุดท้ายคือ P Place คือสถานที่เวลา แล้วก็จุดนัดหมาย เราจะต้องบอกเขาให้ดี เพื่อที่เขาจะได้ไม่เสียเวลา และเขาจะได้เตรียมการก่อนล่วงหน้า ถ้าเกิดว่าเราอธิบายให้เขาไปจนครบถ้วนแล้ว เขายังเกิดสงสัยและมีปัญหาอะไรอยู่ ให้เราใช้โครงสร้างของโซดาในการไขข้อข้องใจ อันดับแรกคือ S Situation ก็คือสถานการณ์อย่างนั้นน่ะตื่นแต่เช้ามาแล้วจะต้องมาประชุมผ่านซูมด้วยกันตั้งแต่หกโมงครึ่งยันถึงสิบโมงเช้า มันเป็นปัญหาของทุกคน และมันเป็นปัญหาของผมด้วยเช่นเดียวกัน ตอนแรกเราจะต้องทำตัวเป็นพวกเดียวกับเขาก่อนแล้วตามด้วย O Opportunity ก็คือเมื่อมันเป็นอย่างนั้นผมเห็นเลยครับว่ามันคือโอกาสในขณะที่ทุกคนผู้ประกอบการที่มีอาชีพเหมือนกันเนี่ยเขาคิดอย่างนั้น แต่ผมคิดว่ามันคือโอกาสการที่เราเองได้มาเจอผู้ประกอบการหลากหลายอาชีพ พร้อมๆที่เดียวกันเนี่ยเป็นประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ผู้ประกอบการเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดี แล้วมันก็เป็นเวลาที่เราเสียไปแค่ช่วงเช้าแค่ครึ่งวันเช้าเท่านั้นเอง ดีกว่าเราที่จะขับรถและเสียเวลาไปทั้งวันเพื่อที่จะไปหาลูกค้า หนึ่งถึงสอง เจ้าในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ ผมเห็นว่ามันยอดเยี่ยมมาก แล้วหลังจากนั้นเราต้องตามด้วย decision ก็คือผมจึงตัดสินใจ แล้วตามด้วย A Action เข้ามาร่วมประชุมในทุกวันที่เขามีการประชุมกัน แล้วตามด้วย Result ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่า ตอนนี้ธุรกิจของผมเติบโตอย่างมากเลย มีการบริหารจัดการโครงสร้างภายในที่ดี และที่สำคัญก็คือว่ามีลูกค้าซื้อสินค้าของผมอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ จากเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนี้แนะนำต่อออกไปเนี่ยครับลองดูนะครับว่าการที่เราเองจะเชิญผู้ประกอบการเข้ามาต่อยอดโอกาสทางด้านธุรกิจ โดยใช้โครงสร้างของ grip และ sodar เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสต่อยอดทางด้านธุรกิจต่อไป เราจะทำอย่างไรจาก เอ็ม วี พี Billionaire สวัสดีครับ